ว้าว
น้ำหวานเพียบนะคะ น้ำหวานเพียบเลยค่ะทุกคนแบบเหนียวมืออะ เขาจะเอาแต่ร่างมันนะคะ เดี๋ยวให้แม่ให้ตัวของเขาอ่ะ อยู่นี่เนาะ แม่มุกเอารู้สึกว่าจะลั่ง จะเกือบพอ10 ครั้งแล้วนะ เนี่ยจะอยู่นี่นะคะ แต่ก่อนนี่ <laughs> บางคนนะคะ กลัวมากนะคะ <laughs> คนนั้นกลัวมากนะคะ แต่พอหลังๆมาเนาะ เห็นแม่มุกอ่ะ เอาประจำนะคะ เดี๋ยวนี้เศร้ากลัวแล้วนะคะ เพิ่นเศร้ากลัวแล้ว เพิ่นเป็นผู้ตัดมาให้นะคะ คนนั้นตัดมาให้นะคะพ่อบันผู้ตัดมาให้แม่มุกก็เลยมารับต่อ แต่ว่ากะ คือ อันนี้บ่เป็นการแบบเฮาสิบ่ทำลายเพิ่นนะคะคล้ายๆกับว่า ตัวของเขาน่ะ ตัวของมิมน่ะ จะยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามิมร่างเนี่ยแม่มุกเอาจำได้ว่าจะประมาณจะเกือบ10 ครั้งแล้วนะคะ เป็นฝูงนี่นะคะ เป็นฝูงนี่แหละ นะ เพิ่นก็จะบ่หนีไปไสนะคะ แต่ก่อนนี่ จะมีอยู่2อันนะคะ จะมีอยู่2อัน แต่ว่าบ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้จะยังอีกบ่นะคะ แต่ว่าเฮาก็ยังตัดบ่ทันแล้วอยู่ประมาณจักประมาณ10ต้นเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิยังอีกบ่เป็นตายังบ่พุ่นน่ะแม่เพิ่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหลายแห่งค่ะ แต่ว่าก็แปลกตรงที่ตรงเนี้ยรังมันน้อยๆเองนะคะ แต่หัวน้ำเพิ่นใหญ่แห้งนะคะ พี่น้องคะเต็มมากนะคะ หัวน้ำเต็มมาก แต่รังติดเดียวนะ น่าจะเหลืออีกนะคะแต่ถ้าตามเหมือนแต่ก่อนนี่น่าจะเหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ อยู่ข้างใน ประมาณวานะคะ เพราะว่าก็จะหนาอยู่นะฟังนั่น ก็จะโลกๆหน่อยเพิ่นปลูกไส้นะคะ เขาปลูกไส้ก็น่าจะเหลืออีกสักลังหรือเปล่านะคะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งนะคะ แต่ว่าได้แล้วมาแล้วได้แล้วรังหนึ่งนะคะ หวานมาก
ได้จานคือเขาทำเขาคือแม่งเลย
หวาน หวานมาก
ตั้งดองเรา
แต่ว่าก็ดีอย่างค่ะ คือ เราก็ไปทำร้ายเขาคล้ายๆกับว่าบ่ได้สูญเสียแม้แต่ตัวเดียวนะคะ เขาก็ยังสิแบบ เดี๋ยวเขาก็ไปเกาะแล้วก็สร้างรังขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็มาเอาอีกนะคะ น่าจะหลายครั้งอะ เพราะว่าจำได้กับเกือบ 10 ครั้งแล้วนะคะ ที่เอามาเนี่ย หวานมากค่ะทุกคน หัวหนามใหญ่แฮงนะคะ แต่รังตัวของเขานิดเดียว แต่ว่าเหมือนเขาจะออกแล้วนะคะ มันดำแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเป็นตัวหมดแล้ว หวานมาก